พี่น้องเอ้ยมื้อนี้โกมดสิมาขายตามคำขู่อ้ายสมหวังลาวเป็น FC โกมดเนาะทางอัน TikTok เพิ่นส่งข้อความเข้ามาว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เอ้า อ่านเอาซะ พี่น่ะ คันบ่ลดงวดให้ สิเซาติดตามโกมดว่าซั่นวะ โอ้ย เว้าเป็นตาซังอีหลีเด้ คันแข้วนี่ ราคาเก่าโกมดขายงวดอยู่ 6,700 บาทพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้โกมดสิลดงวดให้ ถืกใจอ้ายสมหวังไปโลด ให้ค่างวดแค่ 5,700 บาทพี่น้อง 5,700 บาท รับรถอยู่ที่ 7 บาทคือเก่าพี่น้อง ลดราคาให้แล้วก็มาเอาเด้ออ้ายสมหวังเอ้ย คันบ่มาเอา ผู้ใดมาเอาก่อน โกมดขายให้โลดเด้อเนี่ย เว้าแท้เด้อ แล้วสั่นก็โอนมามัดจำ <laughs> มาสด้า BT Pro ตัวนี้เป็นตัวทันเดอร์พี่น้อง ทันเดอร์หมายถึงว่าทันอยู่นะ นี่เด้อ ตัวทันเดอร์ กระจังหน้ามันสิแตกต่างกับตัวธรรมดาเด้อพี่น้อง มันจะดูคมแล้วก็มีมิติกว่ากัน คือจั่งผู้สาวส่ำน้อย ใส่แข้วเหล็กเด็กแนวนะพี่น้อง เงินสดบาทนี้ 287,000 บาทพี่น้อง รับรถรับเล่มไปเลย มีบริการเฮ็ดสัญญาออนไลน์ทั่วประเทศได้จ้ะ ถ้าอนุมัติโกมดเอารถขึ้นเทรลเลอร์ไปส่งให้ฮอดบ้านเจิกโลดพี่น้อง มาหาโกมดที่โกมดรถมือสอง จังหวัดอุดรธานี มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน